สบายดีเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลง ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย
สี่โมงปลายแล้ว
นี่ก็อยู่กับลูกนั่นแหละบ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย
อยู่กับธันวาน้อย
กินนม
จับขวดนมกินเองแล้ว เบิดแล้วลูกเบิดแล้ว
เบิดแล้วพอแล้ว กินเป็นกิน
กินเป็นกิน กินเป็นน้ำดู อืม อาบน้ำให้ไหมพี่น้องเลยใส่เสื้อตัวใหม่ได้ไหม เสื้อใหม่ผ่านมาให้ เฮ้ย เฮ้ย
ลมพัดพี่น้องเอ้ยมันโล่งเถียงนาก็ลมอยากเป่าแหน่จักหน่อย
ได้ที่จับเพิ่นเลยน้อง เมื่อกี้จับเพิ่นเลยเออแล้วเนาะ เสียงกัน ฮะ จับเดินเนาะ ใส่ใส่เจียวให้ได้ถึงแน่ผม ถึงตีนเพิ่นนะ
แข้งขาเพิ่นน่ะนะ
จังต๊ดต๊ดแต่ว่า
อืม
เอาบังคับเนี่ยอีกจ้ะนั่นเนี่ยอีกแล้ว อันเนี้ยอีกแล้วเนี่ยสังเกตเลยใส่ผ้าอันนี้มันมันเหี่ยวดุได้
อืม
ถ้าใส่เพิ่นๆบ่ค่อยเหี่ยวมันสิเหี่ยวบ่สะดวกหรือจังใดแบบประมาณนี้ เลิกกันลูกเลิกกัน ไปจับเลิกกัน อ่ะเลิกเอิกเลิกเอิกกัน เนาะไปนอนเนาะ มันสิไหลคืนลูกมันสิไหลคืน อืม อยากนอนก็อยากนอนเดี๋ยว เดี๋ยวบอก เขาว่าแม่น้ำรวยสาธุ รวยจริงๆครับผมไม่ได้รวยเล่นๆนะรวยมากรวยเงินเป็นล้าน เงินเป็นสิบสิบล้านอยู่ธนาคารยังไม่ออกมา เนาะ โอ๊ยตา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 ยลูกคน เขาบอกให้ตกทางไหน ตกบ่ได้ เบิ้งเบิ้งเบิ้งผาน้ำพอ
มีบางคนก็บอกว่าแม่น้ำรวยพ่อดาวรวย
พ่อแม่มันรวย
เออ เดี๋ยวข้อยสิรวยให้เจ้าเบิ่งจักมื้อหนึ่ง เพราะว่าไผก็อยากรวยหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ข้อยยังบ่รวย แต่ถ้าเบิ่งมื้อที่ข้อยรวยเด้อ จะพึ่งเป็นหยัง <coughs> นั่นแหละ เราก็สิไปหารดสวนก่อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่งเติบผู้ได้
เพิ่นก็
คือบัญชีเลย
นี่แหละ
ประมาณหาถึงสิบนาที
เข้ามาสวนผักแล้วพี่น้องเอ้ย รดผักยามแลง ลมก็แห้งแห้งมื้อนี้นะโพดโพว่าลมพี่น้องเอ้ย เถียงนาจนอยากไปพุ่นแหละ ทึม ผักชีก็งามงามพี่น้อง ลืมบอกพี่น้อง บ่าวดาวขายงัว บักเทิกน้อยตัวนั้น มือบุญนี่แหละเขาเจ้าสิเอาสิ ขายเจ็ดพัน มาใส่จ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย งัวก็ราคาถูกคุมื้อนี้ ขายเจ็ดพัน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้บ้านหลังสีเขียว งานบุญบ้านนาโมงก็สิฮอดอีกบ่เฮิงพี่น้องเอ้ย ประมาณวัน เสาร์นี่แหละ มีรถแห่นำ กลางคืนก็มีรำวง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ถ้า ภาระอันยิ่งใหญ่ เลยบ่ได้ไป นอนฟังเสียงอยู่นั่นเถียงนานี่แหละ แล้วบุญแล้วก็สิลองไปหาสร้างเบิ่งพี่น้องสิมายกเฮือนหน่อย เพราะว่า มัน บ่ยกบ่ได้เดะอีก สามสี่ ปีจั่งสิสร้างเรือนได้ เพราะว่าปีอันสิมานี่มันเป็นปีอันปีมะโรง เพิ่นเชื่อถือกันเด้พี่น้อง ว่ามันเป็นปีบ่งาม มีมะโรงมะเมียมะแม่โอ้ วอกโอ้จั่งสิได้ปลูกเรือน ลองหาสร้างเบิ่งก่อน พอเฮาบ่ยอก็สิมาอยู่เถียงนานี่ก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ย่อไว้แล้วก็เฮ็ดไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยน่าสิแล้ว แต่เฮาบ่ย่อก็เอิ้นเติดอยู่นี่แหละ ไผก็อยากมีบ้านพี่น้องเอ้ยมั่นคง อยู่เถียงนานี่ลมพัดทึมทึมอยู่โอ้ยลูกก็นอนบ่เป็นสุข ยังก็สิขายงัวเลยใส่ ขายงัวใส่เอาพี่น้องเอ้ย ปัญหาก็คือยังหาช่างบ่ได้ตอนนี้เนาะ ช่างมาตรฐานแน่หั้นนะพี่น้อง เฮ็ดเรือนก็หลังบ่ใหญ่ดอก คันว่าอย่างเบ็ดเสร็จอีหลีก็ประมาณสองแสน สองแสนปลายถือว่าแล้วเบิดนะ คิดไว้นะพี่น้อง ประมาณสองแสนห้า สองแสนห้าให้แล้วนะ สิกาขั้นแรกก็สิยกโครงมุงหลังคาแล้วก็แอ้มไว้ซะก่อนแล้วก็ สิขึ้นพอเป็นพิธีหั้นนะ ขึ้นพอเป็นพิธีไว้ คิดไว้ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันสิเป็นคือคิดบ่ หรือจั่งใดแหละ เพราะว่าถ้าผ่านเดือนหกไปแหละคือว่าเป็นปีใหม่แล้ว ปีมะโรงแล้ว ขึ้นได้แต่ในเดือนสี่นี่แหละฮ้านหัวหน้าก็จะอาจสิขึ้นเดือนสองนี่ เสียงใดก็เงียบเนี่ยจะมาแปลงให้วาน จนบ่ฮู้ว่าเปิดได้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ลมโอ้ยพี่น้องจักสิว่าจั่งใด หนาวเด้อากาศนะพี่น้องเอ้ยยามกลางคืนมาน่ะโอ้ยสิบห้าองศา สิบห้าองศาแถวเฮาถือว่าสุดๆเลยได้ ความหนาวน่ะแถวเขตสะหวันนะเขตนี่นะ เพราะว่าเป็น เป็นแขวงที่บ่เคยหนาวอั่น ฮอดสิบองศาจักเทื่อดอก ปีที่หนาวแรงอีหลีก็สิบเอ็ดองศาน่ะถือว่าโอ้ย อาบน้ำก็คิดยากเลยนะ สิบห้าองศานอนกลางคืนก็ยังเย็นจ้อยๆคันอยู่ในเรือนดินน่ะแม่นอยู่อยู่ในเรือนดินน่ะอาจสิบ่รู้สึกหยังซ้ำนะ บ่ตุ้มบ่ห่มก็ได้ ยามนี้มานะ คันยามร้อนก็อยู่บ่ได้อีกยามในเรือนดินก็ได้ บักแตงกับใบกูดใบจังเขาเลยเด้พี่น้องเอาบ่ได้งามนะ อารมณ์ถือเอาแล้ว ใบกูดก็บ่แล้ว ปลูกไว้กินพี่น้องเอ้ย ปลูกหลายก็กินบ่ทัน ปลูกหลายก็กินบ่ทันแหล้ว งัวก็สิได้ลูกอีแหละ บ่คักแต่ราคามันบ่แพงงัวก็พี่น้องเอ้ย ราคามันถูกๆนะ ตัวบักใหญ่ก็สิได้ผู้ แปดพัน เก้าพัน ก็บ่ได้ หกเจ็ดพัน เบิ่งอารมณ์พี่น้องเอ้ยโอ้ย ลมก็ลมเย็นมันมีแบบมีอายน้ำแข็งหั้นนะ คืออายน้ำแข็งนี่นะแบบ สไตล์เดียวกับอายน้ำแข็งหั้นแหละ เพราะว่าทางเกาหลีทางนั้นหนาวเนาะ บัดนี้เลยอาจสิมีฝนคือกัน ลมพัดมา บ่ได้ออกจากกันลูกเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่างอแงแฮงอีหลี สองสามมื้อมานี่โอ้ยปะก็บ่ได้ หลับก็หลับคราวเดียวแล้วตื่นหลับคราวเดียวแล้วตื่นลูกก็ได้ งัวเฮา กินแถวนี้แหละ โอ้เต็มอยู่พุ กินเฟือง นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ดอกงิ้วกำลังเป็น ดอกงิ้วกำลังเป็นดอกเห็นบ่ ปีนี้ก็สุดแล้วเด้เนี่ยโอ้ยสุดละ หัวปีสุดละ กลับมายังอยู่คือเก่าเนาะ
หลับนอนนอนกลางเว็นก็บ่นอนกลางคืนก็บ่นอน
กลางเว็นก็บ่นอนกลางคืนก็บ่นอนเอ้า ยอมเลยคือ
จังว่าเป็นแนวนี้ เว้นกับแม่ก็บ่ได้นอนว่าสินอนนำลูกก็บ่ได้นอน
กลางเว็นก็บ่ได้นอนกลางคืนก็บ่ได้นอนเอ้า
นอนน่ะพี่น้องเอ้ยมันนอนอยู่ ประมาณสิบนาทีมันก็ตื่น แล้วนอนก็นอนอีก นอนหานาทีตื่น อ่าแหละเพิ่น บ่เคยว่าสินอนนั่นหึงๆจักชั่วโมงนึงก็ยังดีได้
ส่งสามสี่มื้อขึ้นหลังน่ะแม่นอยู่นอนเฮิง
อืม แต่พ่อนี่มาเพราะว่าบ่อยากนอน เปลี่ยนได้เลย
งอแงบาดนี้พี่น้องเอ้ย
น่ะ
เห็นว่านะ
บ่ได้ว่า
งอแงนอนน้อยหนึ่งตื่นน้อยหนึ่งตื่น
แม่ตัวใดคือเจ็บนี่
ตื่นผัดอืมเพื่อสินอนเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เฮากล่อมตั้งแต่เช้าเอ็ดโมงจน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน เบิ่งเนาะ แต่ละมื้อน่ะบ่ได้นอนไปง่ายๆ เป็นหมีแพนด้าแล้วล่ะ
อืม อืมอืม อืม
บางทีน่ะหลับกันนั่นกันกล่อมอยู่ก็หลับ
อืม
หลับงกงกงกอยู่
อืม
นอนบ่เต็มตาพี่น้องเอ้ย
อืม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิผ่านจุดๆนี้ไปก็ถือว่าโอ้สมควรขนาด สมควรพี่น้องเอ้ยอีกหลายปีเพื่อสิผ่านอันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วแหละ